สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับผมวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Ford Ranger XL Plus อีกแล้วนะครับผมคันนี้จะเป็นสีดำ4ประตูนะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับผมเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,200 นะครับแรงม้าจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับแรงบิดจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผม XL Plus 4ประตูคันนี้นะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ 752,000 บาทนะครับผมถ้าเป็นตัว cab นะครับราคาจะอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับ XL Plus จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะครับผมเดี๋ยวพามาชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมด้านหน้านะครับ อันนี้นะครับก็จะถอดกันชนหน้าเดิมออกนะครับ ใส่เป็นชุดกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะครับนี่นะครับผมตัวนี้จะเป็น Hamer แท้นะครับนี่ กันชนหน้าเหล็ก Hamer ตัวนี้นะครับผมจะมาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED นะครับผมตัวนี้นะครับจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านในรถนะครับ standard จากโรงงาน XL Plus จะไม่มีนะครับผมนี่ แล้วก็ถัดมานะครับผมจะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินจะเป็นไฟสีส้มกระพริบแบบนี้นะครับ เวลาเราปิดไฟเลี้ยวนะครับ จะมีไฟ on สีขาวๆรอบๆนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นห่วงลากจูงสีแดงนะครับ จะมาพร้อมกับยางกันกระแทกของ Hamer เลยนะครับผมนี่นะครับ มีคำว่า Hamer นะครับผมเวลาวิ่งเสียงไม่ดังนะครับ นี่ แล้วก็จะมีป้ายคำว่า Hamer นะครับ แล้วก็ตัวหนังสือ Hamer สีแดงนะครับ ผมด้านบน กรอบป้ายนะครับผมเช่นเคยนะครับกันชนหน้าเหล็กของ Hamer นะครับ สามารถเอนปรับได้นะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะครับ กระจังหน้านะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็น กระจังหน้าทรง Raptor นะครับผมตัวหนังสือ Ford นะครับคันนี้ทำเป็น สีดำขอบแดงนะครับผมนี่แล้วก็จะใส่ไฟ LED แบบเต็มช่องนะครับ แบบเป็นเม็ดๆนะครับผมนี่นะครับ นี่ สามารถเลือกได้นะครับไฟ LED แล้วก็มีอีกแบบนึงครับแบบเต็มเหมือนกันแต่ว่าไฟมันจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟหน้านะครับ ไฟหน้านะครับ อันนี้เราก็จะเอาโคมเดิมของแท้นะครับ ไปทำนะครับทำเป็นไฟหน้า Mustang นะครับผมนี่นะครับ ก็จะใส่ไฟ daylight นะครับผมที่เป็นสเต็ปวิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟ Mustang นะครับผมไฟครีบฉลาม3ขีดนี่นะครับผมนี่แล้วก็วงแหวนนะครับคันนี้ใส่เป็นแบบเหลี่ยมนะครับ วงแหวนจะมีแบบกลมกับแบบเหลี่ยมนะครับ สามารถเลือกได้นะครับ แล้วก็คันนี้ใส่ Devil Eye สีแดงนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมด้านบนนะครับ คันนี้นะครับใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับ เป็นรูปม้านะครับผมสกู๊ปทรงฟิตจะมีรูปแรดกับรูปม้านะครับ สามารถเลือกได้นะครับ ก็จะทำเป็นสีดำเงาตัดสีดำด้านนะครับ นี่ตัวม้านะครับทำเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ติดอะคริลิกคำว่า Ranger สีแดงตรงฝากระโปรงด้วยนะครับ นี่นะครับผม ถัดมานะครับผมด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะครับผมตัวนะครับตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับแบบมีหมุดนะครับผมตัวนี้จะเป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวรถนะครับผม รถจะเขอะๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าขับมาส่ง รถลูกค้าที่ต่างจังหวัดนะครับผมอันนี้ผมแวะรีวิวที่เขื่อนลำตะคองนะครับผมนี่นะครับนี่ ก็เลยแวะรีวิวระหว่างกลางทางนะครับผมคันนี้ปลายทางนะครับ ลูกค้าอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับผมนี่นะครับ แม็กนะครับผมตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ18นะครับผมลายดอกไม้นะครับมาพร้อมกับยาง Monster AT3 นะครับผมนี่นะครับ ซีรีส์ยางนะครับ26560 R18 นะครับนี่นะครับผมแม็ก ถัดมานะครับผมด้านข้างนะครับ แก้มข้างนะครับ XL Plus นะครับผมแก้มข้างจะมีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับผมถ้าเป็นพวก XLT นะครับผมจะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกนะครับ นี่แก้มข้างนะครับก็จะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผม 2.26 สปีดนะครับก็คือเครื่องยนต์ 2002 นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ถัดมานะครับผม ครอบกระจกนะครับผมแบบแต่งนะครับจะเป็นไฟ LED วิ่งนะครับผมเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับจะมีไฟสีส้มวิ่งเป็น step แบบนี้นะครับเวลาเราปิดไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับจะมีไฟ on สีขาวด้านล่างนะครับ อันนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟส่องเท้านะครับเวลาเราเปิดประตูนะครับจะเป็นไฟ LED นะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของเบ้ากันรอยมือเปิดนะครับอันนี้ก็จะใส่เป็นสี ดำด้านนะครับผมตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับส่วนมือเปิดนะครับจะเป็นสีดำด้านมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ ถัดมาด้านบนนะครับผมอันนี้ก็จะติดกันสาดให้นะครับ standard จากโรงงานจะไม่มีนะครับแล้วก็จะติดราวหลังคานะครับผมสีดำด้านนะครับให้กับลูกค้านะครับ นี่เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับผมก็จะติดสติกเกอร์คำว่า Raptor นะครับผมแล้วก็จะมีรอยเล็บข่วนนะครับนี่จะเป็น ข้างในสีแดงนะครับผมขอบสีแดงแล้วก็ ตัว Raptor นะครับผมข้างนอกเป็นสีดำนะครับ สติกเกอร์มีหลายแบบหลายลายให้เลือกนะครับสามารถเลือกได้นะครับแล้วแต่ความต้องการเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ roll bar นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะใส่เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับผมจะเป็นทรงสี่ขาแบบยาวนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับผมนี่นะครับ ปกติ XL Plus จะไม่มีไฟเบรกดวงที่3นะครับนี่พอใส่ roll bar ตัวนี้เข้าไปนะครับก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็น กันชนหน้าเดิมนะครับก็คืนให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็จะแถมกระบะ liner นะครับเป็นของแท้ฟอร์ดเลยนะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนะครับอันนี้เราก็จะเปลี่ยนใส่เป็นไฟท้าย LED นะครับผม ทรง V2 นะครับผมอันนี้นะครับจะเป็นสี smoke นะครับนี่ เวลาเปิดไฟ on นะครับจะมี ไฟเป็นเส้นแบบนี้นะครับ อันนี้นะครับผมจะเป็นไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะครับเวลาเบรกนะครับจะเป็นไฟสีแดงรูปตัว C ตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นไฟถอยนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยจะเป็นแสงสีขาวด้านล่างนะครับตรงนี้ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของขอบฝาท้ายนะครับ อันนี้นะครับก็จะทำเป็นสีดำด้านนะครับ ขอบข้างในกับข้างนอกนะครับทำเป็นสีแดงนะครับผม นี่นะครับ ตัวหนังสือ Ford ด้านนอกนะครับผมทำเป็นสีดำด้านนะครับ นี่นะครับขอบข้างในนะครับนี่ขอบนะครับทำเป็นสีแดงนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของกันชนนะครับผมกันชนด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นของ Outlander เช่นกันนะครับผมตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับบอลลากเรือนะครับผม แล้วก็จะมีห่วงลากจูงสีแดงแล้วก็จะมีไฟถอยนะครับผมนี่นะครับเวลาถอยหลังนะครับผมตอนกลางคืนสว่างมากนะครับ นี่ แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายนะครับผมนี่นะครับ คันนี้นะครับผมเราติดเซ็นเซอร์ถอยหลังเพิ่มให้กับลูกค้าด้วยนะครับปกติ standard จากโรงงาน XL Plus จะไม่มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับนี่นะครับ นี่นะครับผม ฝั่งละ2นะครับ4จุดนะครับผมนี่ แล้วก็ มี ติดกล้องถอยหลังให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เวลาถอยนะครับภาพจะไปออกที่จอ Android นะครับคันนี้ใส่จอ Android นะครับเดี๋ยวพามาชมที่หลังนะครับผม เดี๋ยวไปชมภายในกันบ้างนะครับ ภายในนะครับผม XL Plus นะครับเดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะครับอันนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะครับผมนี่นะครับ เป็นหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีแดงนะครับนี่ ทั้งตัวเบาะนะครับแล้วก็แผงข้างประตูนะครับผมนี่นะครับ กระจกนะครับผม จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับนี่นะครับจะเป็นออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับคือกดทีเดียวลงสุดเลยนะครับเวลายกขึ้นก็ยกขึ้นทีเดียวนะครับส่วนฝั่งอื่นๆนะครับต้องกดค้างนะครับผมนี่ อันนี้นะครับผมจะเป็นตัวปลดล็อกประตูนะครับ เวลาเติมน้ำมันก็กดปลดล็อกประตูตรงนี้นะครับผมนี่ ถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ สวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับผมอันนี้คือเปิดไฟหรี่นะครับ อันนี้คือปิดไฟนะครับผม ถ้าเป็นของรุ่นอื่นๆนะครับปิดเปิดไฟจะอยู่ที่ก้านตรงนี้นะครับผม ส่วนของ Ford จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ อันนี้ปิดนะครับไฟหรี่เปิดไฟนะครับส่วนตัวนี้นะครับผมจะเป็นหรี่แสงเบาแสงหน้าจอนะครับนี่นะครับเวลาขี่กลางคืนแสงแยงตานะครับนี่นะครับอันนี้ก็จะหรี่แสงหน้าจอนะครับ นี่ ส่วนพวงมาลัยนะครับผมจะเป็นพวงมาลัย e-pass แบบซับแรงกระแทกนะครับผม จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100% นะครับ ก็เวลาเราขับรอบต่ำนะครับพวงมาลัยจะเบามากเลยนะครับเวลาเราขับไวๆนะครับพวงมาลัยก็จะหนักตามความเร็วนะครับผมนี่ แล้วก็กุญแจนะครับผมจะเป็นกุญแจรีโมทแบบพับได้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ1ดอกนะครับ นี่นะครับผมเกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับผมนี่นะครับของ Ford นะครับ เกียร์ถอยนะครับ ยกตัวนี้นะครับผมยกตัวนี้แล้วก็เข้าเหมือนเกียร์หนึ่งนะครับผมนี่นะครับจะเป็นเกียร์ถอยนะครับ เวลาเราถอยหลังนะครับผมภาพ กล้องตัวเมื่อกี้นะครับ ภาพก็จะมาออกที่จอแบบนี้นะครับผม อันนี้คือเข้าเกียร์ถอยนะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ปกตินะครับผม ก็จะเป็นหน้าจอหลักนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับผม สามารถดู YouTube ได้นะครับผม มี Google Map นะครับ มี Google Chrome นะครับผม นี่แล้วก็จะมีกล้องหน้าด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเปิดให้กล้องหน้ามาออกที่จอนะครับผม นี่นะครับ จะมีกล้องหน้าตัวเล็กๆ ติดไว้อยู่หลังกระจกนะครับผม นี่นะครับ นี่ เราจะออกจากกล้องหน้านะครับผม นี่นะครับ เหมือนโทรศัพท์ Android เครื่องนึงเลยนะครับผม มี Play Store นะครับผม มี YouTube มี Netflix นะครับผม นี่นะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับกับเจ้า Ford Ranger X Plus คันนี้นะครับผมที่แต่งชุดออฟโรดชุดกันชนเหล็กรอบคันนะครับผมกันชนหน้า Hamer ชุดกันชนหลัง Outlander นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับหรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ID ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้สวัสดีครับ